เขาคนในอินเทอร์เน็ตเขาเคลมว่าพระองค์ใหญ่องค์นี้เนี่ยเป็นพระปางแสดงพระธรรมเทศนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ปัจจุบันเนาะ
แต่ไม่ใช่บันไดธรรมดาเพราะเป็นบันไดที่เป็นการลอดปากพญานาคขึ้นไปซึ่งก็ถือว่าเป็นการได้รับพลังงานดีๆและความเป็นสิริมงคลนะครับ detail เล็กน้อยที่เราไม่ค่อยเจอที่ไหนนะทำช่วยด้วยออนทัวร์มาเราเพิ่งเจอ EP นี้เป็น EP แรกที่มี detail เหล่านี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วยออนทัวร์
TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง
จะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราเปิดรายการกันแบบที่ค่อนข้างแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราเปิดไกลจากตัววัดนิดนึงเพราะว่าตัววัดเนี่ยเราอยากให้เห็นภาพของความยิ่งใหญ่ของตัววัดและหลังจากดูคลิปนี้จบของช่วยด้วยออนทัวร์เนี่ยจะเชื่อว่าทุกคนจะไม่ได้มองลพบุรีเป็นแค่จังหวัดหรือเมืองทางผ่านเพื่อไปสู่เพชรบูรณ์หรือเขาค้ออีกต่อไปเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเขาปรางจังหวัดลพบุรีซึ่งสิ่งที่ลอยอยู่ด้านหลังเนี่ยอย่างที่เห็นนะก็คือความยิ่งใหญ่ขององค์พระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่มากที่สำคัญคือมีไฮไลท์ลอยอยู่ด้านในอีกเยอะแยะมากมายและสวยมากๆเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันครับไปครับ
วัดถ้ำเขาปรางตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมลำนาราย อำเภอชัยบาดาล ลพบุรี 15130 สำหรับการเดินทางจริงๆ สามารถนั่งรถตู้ไปลงที่ลพบุรีได้ แต่อาจจะไม่สะดวกในการต่อรถไปที่วัดสักเท่าไหร่นะ หรืออีกทางคือนั่งรถไฟไปลงสถานีตลาดลำนาราย และต่อแท็กซี่เข้าไปในวัด แนะนำหากมีรถส่วนตัวจะสะดวกกว่ามากๆ และเปิด Google Map เช็คทางได้เลยว่า วัดถ้ำเขาปราง วัดถ้ำเขาปรางแต่เดิมบริเวณนี้เรียกว่าเขาล้อมฟาง จนเมื่อประมาณพ.ศ. 2516 หลวงพ่อสุวัฒน์คัมภีร์ปัญโย เจ้าอาวาสของวัดเขาปรางในปัจจุบัน เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อลีธรรมทโรวัดอโศการาม ได้ธุดงค์มาถึงที่นี่ และเห็นว่าที่เนี่ยเหมาะสมกับการปฏิบัติธรรม สมควรแก่การสร้างวัดขึ้น จนตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2531 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2539
วันนี้เราโชคดีมากๆนะครับที่ได้คนในพื้นที่นะครับหรือพระอาจารย์ในพื้นที่ที่จะให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับกราบนมัสการครับนมัสการครับเดี๋ยวรบกวนพระอาจารย์แนะนำตัวได้เลยครับ
ชื่อพระอาทิตย์อุทัย อาภากโลเนาะ ถ้าเล่าประวัติเนี่ยก็น่าจะยาวพอสมควรเดี๋ยวพูดให้ฟังโดยสังเขปแล้วกันเนาะ
ครับ ครับครับ
คือเหตุที่มาที่ไปก็คือเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2516 หลวงพ่อสุวัฒน์คัมภีร์ปัญโยเนี่ยท่านธุดงค์ผ่านมา แถวนี้
อืม
ซึ่งตอนนั้นแถวเนี้ย พื้นที่ค่อนข้างจะเป็นป่าหรือเป็นมีชาวบ้านทำไร่ทำสวนนะเนาะ
ครับ
แต่ท่านเดินมาท่านมาพิจารณาที่ด้านหลังเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเขาล้อมฟางถ้าโยมลองสังเกตดูจะเห็นว่า รูปร่างของภูเขาเนี่ยคล้ายๆกองฟางในสมัยเก่าเนาะท่านมองเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มองสงบร่มเย็นน่าสนใจก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากจะอาศัยพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมแต่เดิมเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่านบวชอยู่ที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อ
แล้วท่านธุดงค์มา
พระธุดงค์มาผ่านตรงนี้ครับ
ใช่ พอท่านพิจารณาแบบนั้นแล้วเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างยังเป็นป่าท่านก็เลยต้องอาศัยอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำชื่อถึงมีเป็นคำว่าวัดถ้ำเขาปรางเนาะ
อื ม อ๋อ
นั่นแหละ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นถ้ำที่เป็นถ้ำแบบเป็นโถงข้างในหรือว่าเป็นแค่เป็นเหมือนลักษณะของเป็นหุบถ้ำเล็กๆครับ
ถ้ำไม่ใหญ่
อ๋อ
ถ้ำไม่ใหญ่เป็นถ้ำเล็กๆพอหลังจาก ประมาณได้ประมาณ15 ปีเนี่ย ก็บังเอิญมีพระจากวัดอโศการามเขาผ่านรับกิจนิมนต์ผ่านมาจะไปที่จังหวัดเลยรับกิจนิมนต์ไปที่จังหวัดเลยผ่านมาทางนี้ นึกถึงท่านว่ารู้ว่าท่านอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เลยแวะมาหา
ครับ
ก็คุยกันนั่นแหละพอคุยกันพระที่มาเยี่ยมก็เลยบอกว่าท่านชอบตรงนี้ ท่านก็ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะอยู่นี่เถอะเขาก็พูดอย่างนี้
อืม ครับ
ก็เลย ทั้งพระทั้งโยมที่มาเยี่ยม รวบรวมปัจจัยกัน ก็ซื้อที่ ถวายท่านตอนนั้นก็ประมาณ20
ครับ
ไร่
อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นวัดถ้ำเขาปราง
ก็แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเป็นวัดขึ้นมา
ครับ แล้วอย่าง บันไดพญานาคเนี่ยกับพระปรางหรือว่าพระประธานองค์ใหญ่เนี่ย จุดไหนมาก่อนกันนะครับ
ถ้าเริ่มตั้งแต่โบสถ์ก่อนเนาะเริ่มตั้งแต่โบสถ์ก่อนโบสถ์แล้วก็มาเจดีย์แล้วถึงมาสามบูรพาจารย์แล้วก็
ครับ ครับ
หลวงพ่อใหญ่
อ๋อ
แต่เหตุที่มาที่ไปเนี่ย ก็ที่ท่านคิดสร้างเนี่ย มีเหตุที่มาที่ไปหมด
อุ้ยอย่างพระปราง
อย่างเช่น
เก้ายอดใช่ไหมเจดีย์เก้ายอด
เจดีย์เนี่ยเนื่องจากว่าท่านได้รับพระราชทานพระสารีริกธาตุคำว่าพระสารีริกธาตุก็คือพระธาตุของพระพุทธเจ้าเนาะ
กระดูกของพระพุทธเจ้า
ใช่
ส่วนของพระพุทธเจ้า
ใช่
ครับ
ได้รับพระราชทานมาจากพระสังฆราช องค์ที่ 19 ที่มรณภาพไปแล้วเนาะ
โอ้ ครับ
นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยท่านก็ได้ อัฐิธาตุของพระเกจิทั้งหลายที่ว่า
โอ้
มรณภาพแล้ว
ครับ
กระดูกเนี่ยกลายเป็นพระธาตุ
ครับ
ได้มาหลายรูปอยู่ท่านก็เลยมี แนวความคิดที่สร้างเจดีย์เพื่อ เก็บอัฐิธาตุแล้วก็เก็บบริขารพระเกจิหลายๆรูปที่มรณภาพไปแล้วเนี่ย โดยเจดีย์เนี่ยชื่อว่าเจดีย์นวโลกุตละ
น
ซึ่ง
วโลกุตตระ
นวโลกุตละซึ่งเจดีย์เนี่ยเรียนแบบมาจาก เจดีย์ที่วัดอโศการามแต่ที่วัดอโศการามเนี่ยมี 12ยอด
อ๋อครับ อ๋อ 12ยอด
แต่ท่านย่อมาให้เหลือแค่ 9เพราะที่ท่านเลียนแบบมาเพราะว่าท่านบวชที่นั่นเนาะ
9 ครับ อ๋อก็เหมือนกับมีความสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็มีทางกลุ่มนั้นก็มาช่วยกันร่วมเป็นเรียกได้ว่าเริ่มร่วมกันสร้างวัดนี้ด้วย
ใช่มีความสำคัญกัน ด้วยใช่
ครับ
ด้วยหลังจากสร้างเสร็จก็มีแนวความคิดอีกเรื่องคือเนื่องจากว่าวัดนี้เป็นวัดธรรมยุตซึ่งครูบาอาจารย์ต้นแบบจริงๆเลยเนี่ยก็คือหลวงปู่มั่น
อ๋อครับ
หลวงปู่มั่น ที่เป็นปรมาจารย์เกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนากรรมฐานอะไรทำนองนี้เนาะการปฏิบัตินี่แหละ
การปฏิบัติ
ที่ท่านคิดสร้างสามบุรพาจารย์ก็เพราะว่าท่านเน้นมีสามองค์ก็คือ หลวงปู่จันทร์สิริจันโทนี่อยู่ ตอนนั้นอยู่วัดบรมนิวาสที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อืม
แล้วก็ท่านพ่อลี เนี่ย
อ๋อ
เดิมเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดอโศกราม
ครับ
ที่ท่านเจาะจงสร้างเนื่องจากว่าทั้งสามองค์เนี่ยได้มาวางรากฐานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในเขตจังหวัดลพบุรี
อ๋อคือเรียกได้ว่าท่านทั้งสามมีบทบาทในพื้นที่ของลพบุรีด้วยอ๋อ
จังหวัดลพบุรีแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์สายธรรมยุตด้วย
ครับผม
ก็เลยสร้างองค์นี้ไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อหลังจากนั้นพอมีเจดีย์แล้วก็มี
พอสร้าง สามบุรพาจารย์เสร็จเนี่ยพระปางเนี่ยบ้านเราตอนนี้ไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีแต่ก็ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้
ครับ
น่าจะหายากอยู่
ซึ่งเขาคนใน อินเทอร์เน็ตเขาเคลมว่าพระองค์ใหญ่องค์นี้เนี่ยเป็นพระปางแสดงพระธรรมเทศนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ปัจจุบันเนาะ
ซึ่งเนื้อวัสดุของท่านเนี่ยสร้างจากเป็นอะไรครับ
ปูน
เป็นปูนอ๋อ
ใช่ คือข้างในกลวง แล้วก็ทำเป็นโครง
ครับ
เหล็กเหมือนเวลาเราเทพื้นเราจะมีเป็นตะแกรงเหล็กอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละ
อ๋อ ครับ ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยณจุดตรงนี้ซึ่งก็เป็นเหมือนเป็นสถาบันเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่จะทำการสอนการนั่งสมาธิการทำกรรมฐานด้วย
อ๋อมีด้วย
ครับ ถ้างั้นรบกวนให้พระอาจารย์ช่วยฝากอะไรกับ ผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็คือใครที่ยังไม่เคยไปอินเดีย หรือเคยไปอินเดียมาแล้วเนี่ย ถ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไป ที่นี่ก็มี ต้นแบบตัวอย่าง อย่างน้อยๆสองอย่างเนาะก็คือหลวงพ่อใหญ่แล้วก็
ครับ
ที่มาที่ไปอีกอย่างนึงก็คือพระพุทธเจ้าองค์ดำซึ่งคนอินเดียนับถือมากเนาะ ถ้าอยากรู้หรืออยากสนใจเกี่ยวกับประวัติเรื่องนี้ก็มาถามที่วัดถ้ำเขาปางได้เนาะถ้าโยมที่สนใจก็ลองมาเยี่ยมชมดูเนาะมากราบไหว้บูชากัน
ครับ ได้ครับ
เนาะ
ยังไงต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับนมัสการครับ
จ้าสาธุ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นไปพระปราง9ยอดด้านบนนะครับหรือว่าเป็นเจดีย์9ยอดด้านบนเนี่ยซึ่งทางขึ้นเนี่ยจะสามารถขึ้นได้2ทางนะคือขับรถขึ้นไปก็ได้ซึ่งจะเป็นทางรถเนี่ยวนขึ้นไปถึงด้านหลังเลยเผื่อใครที่ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นไปนะครับและทางที่2คือการเดินขึ้นบันไดแต่ไม่ใช่บันไดธรรมดาเพราะเป็นบันไดที่เป็นการลอดปากพญานาคขึ้นไปซึ่งก็ถือว่าเป็นการได้รับพลังงานดีๆและความเป็นสิริมงคลนะครับแต่ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยตอนแรกเราเข้ามาเรามีการสงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะชื่อวัดถ้ำเขาปรางเนี่ยมีความหมายอะไรเกี่ยวข้องกับความเป็นถ้ำไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเพราะว่าตรงจุดที่วัดถ้ำเขาปรางเนี่ยเริ่มต้นคือที่พระเป็นคนเริ่มเดินธุดงค์เนี่ยก็พักอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่เป็นถ้ำแต่ไม่ใช่ถ้ำที่เป็นถ้ำโถงขนาดใหญ่เป็นถ้ำขนาดเล็กปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการปิดไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ มีจุดอื่นๆที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับวัดถ้ำเขาปรางเดี๋ยวตามรอยกันเข้ามาเลยครับไปครับ อย่างที่บอกนะครับทางเดินขึ้นไปเจดีย์9ยอดด้านบนทางขึ้นได้2ทางคือทางรถและทางเดินซึ่งทางรถเนี่ยสามารถที่จะไปทางด้านนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยเดินผ่านปากพญานาคขึ้นไปจิ๊บจิ๊บแค่200ขั้นเท่านั้นเองเราเดินกันมาเป็นพันขั้นแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทางที่เราจะเดินขึ้นไปด้วยบันไดเนี่ยมีทางลับซ่อนอยู่เดี๋ยวตามมาเลยครับ อุ้ยทางเดินง่ายอยู่มีทางจับบันไดปกติแล้วแบบไม่ได้ขึ้นเป็นชันซีฟขึ้นอย่างเดียวมันมีช่วงชันพักของบันได ให้ขึ้นไปด้วยนะครับ นี่โอเค และข้อดีของการเดินอย่างที่บอกนะครับแค่200ขั้นเท่านั้นเองแต่ว่าเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยมีทางแยกอยู่ซ้ายมือสังเกตดีๆนะแล้วก็เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปใต้ฐานของหลวงพ่อใหญ่ซึ่งสิ่งที่รออยู่ด้านในเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ว้าว จริงๆก็เหมือนเป็นนิมิตหมายที่ดีนะว่าการที่เราเดินใต้ลอดใต้ฐานพระองค์ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับแต่การจุดประสงค์ที่เราจะเข้ามาที่ใต้ฐานท่านเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะมา ดูสิ่งนี้ คือ หัวใจของหลวงพ่อใหญ่ครับอยู่ด้านนี้ นี่ เห็นไหมจะมี หัวใจของหลวงพ่อใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับและเขามี detail เล็กๆน้อยๆด้วยนะว่า เราสามารถที่จะมาบรรจุ พระเหมือนกับว่าเราได้ทำการทำบุญสร้างพระเพราะปกติเราขั้นตอนการสร้างพระเนี่ยก็คือจะต้องมีใส่วัตถุมงคลใส่สิ่งที่เราเคารพนับถืออย่างเช่นพระองค์เล็กๆต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ด้านล่างได้ซึ่งก็ถือว่าเป็น detail เล็กน้อยที่เราไม่ค่อยเจอที่ไหนนะทำช่วยด้วยออนทัวร์มาเราเพิ่งเจอ EP นี้เป็น EP แรกที่มี detail เหล่านี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปขอพรกันเลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่จะบอกว่าเป็นที่ที่พาเรามาถึงลพบุรีในวันนี้นะครับนี่คือพระปราง9ยอดหรือเจดีย์9ยอดนะครับซึ่ง9ยอดเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ทำจากสแตนเลสนะครับซึ่งสแตนเลสเนี่ยจะมีทั้งหมด9ยอด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หมายถึงอะไร9หมายถึงว่า1คือตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับและอีก8ที่เหลือก็คือมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นคำสอนแรกของพระพุทธเจ้าในการทำพระปฐมเทศนานะครับซึ่งสิ่งที่ชอบมากๆเลยคือเขามีการวางธีมของวัดที่แบบมีความแบบเป็นชิ้นเดียวกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระหลวงพ่อใหญ่นะรวมถึงพระปราง9ยอดเนี่ยก็มีการอิงไปกับความเป็นเรียกได้ว่าการปฐมเทศนาครั้งแรกนะครับซึ่งก็ภาพที่เห็นนะคือก็สวยงามมากๆนะแล้วก็เขาแบ่งเป็นทั้งหมด4ชั้นชั้น1กับชั้น2คือการไหว้พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับแล้วก็ชั้นที่3ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็ถือว่าได้รับการพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชมาด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสิริมงคลมากๆนะครับแล้วก็ชั้นที่4ก็จะเป็นพระแก้วมรกตแต่นอกเหนือจาก9ยอดแล้วเนี่ยจะมียอดเล็กๆน้อยๆที่อยู่อื่นๆเนี่ยที่ทำจากวัสดุที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยวัสดุไฟเบอร์เนี่ยจะมีเพิ่มอีกทั้งหมด7ซึ่ง9บวก7มันหมายถึง16ซึ่งหมายถึงตัวเลขที่หมายถึงตัว16ชั้นฟ้านะครับก็ถือว่าเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ก็มีความสวยงามมากๆในเชิงของความเป็นศิลปะนะแล้วก็ในเรื่องของความหมายแล้วก็ความเป็นสิริมงคลด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปกราบกันครับ เดี๋ยวที่จะบอกนะครับว่าตัวเจดีย์9ยอดตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบ่งเป็นทั้งหมด4ชั้นนะชั้นที่1ชั้นที่2ก็จะเป็นชั้นที่เกี่ยวกับเรื่องของเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับชั้น3เป็นเรื่องของการจุดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและชั้นที่4เป็นพระแก้วมรกตโดย เกจิอาจารย์ที่อยู่ในชั้นที่2เนี่ยก็จะมีทั้งหลวงปู่สุวัตซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะครับแล้วก็หลวงพ่อทองซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดอโศการามซึ่งทั้งสองวัดเนี่ยวัดอโศการามกับทางวัดที่นี่เนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากๆเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่ทำการร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาด้วยกันนะครับก็เลยมีทั้งเจ้าวัดทั้งสองรูปเนี่ยที่อยู่คู่กันรวมถึงมีเกจิต่างๆที่อยู่ด้านหลังอีกมีทั้งหลวงตามหาบัวและอื่นๆอีกมากมายนะครับไงก็ถ้าเกิดใครขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะมากราบขอพรที่นี่ได้ครับเดี๋ยวไปกราบขอพรครับ ที่เรายืนตากแดดตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรครับเพราะเราต้องการที่จะให้คนได้เห็น ความแตกต่างอย่างชัดเจนของเจดีย์ที่ทำจากวัสดุของสแตนเลสนะครับซึ่งเป็นตัวเจดีย์ที่เป็น original ตั้งต้นเลยคือมีทั้งหมด 9 ยอดนะครับอย่างที่บอกคือยอดแรกยอดตรงกลางหลักเนี่ยก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้รับการพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็อีก 8 ที่เหลือเนี่ยก็จะมีรวมถึงมีเกจิอาจารย์ต่างๆที่เป็นส่วนของท่านเนี่ยอยู่ในเจดีย์ทั้งหมดนะครับและที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพระต่างๆพระเก่าต่างๆที่บรรจุอยู่ในเจดีย์ที่เป็นทำจากไฟเบอร์ต่างๆเนี่ยเมื่อรวมทั้งหมดเจดีย์ทั้งหมดแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมดจำนวนทั้งหมด16หรือแปลว่า16ชั้นฟ้านี่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปที่ชั้น3กันนะครับและนี่คือจุดไฮไลท์ที่อยู่ในชั้นที่3ของพระปรางค์9ยอดทั้งหมดนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าเก็บพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเราใช้คำว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยคือเหมือนเป็นคำศัพท์ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันว่าหมายถึงส่วน ชิ้นส่วนหรือกระดูกร่างกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้รับการ พระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นะครับก็ถือว่าได้เป็นสิริมงคลให้กับคนในพื้นที่ลพบุรีหรือถึงคนที่มากราบไหว้ต่างๆเพราะความเชื่อว่าการที่เรามาขอพรหรือการมากราบไหว้ส่วนร่างกายของพระพุทธเจ้าหรือเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นชาวพุทธนะเราก็นับถือพระพุทธเจ้าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วการที่ได้มากราบส่วนร่างกายของท่านก็ถือว่าเป็นสิริมงคลมากและที่สำคัญคือเขามีการจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามมากๆนะครับใครที่เดินขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเขามีการทำบุญที่จะเป็นการจุดเทียนเพื่อที่จะเป็นการถวายความเคารพด้วยยังไงก็เดี๋ยวเราไปขอพรกันครับ อย่างที่บอกนะครับว่าชั้นบนสุดของเจดีย์9ยอดเนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตซึ่งพระแก้วมรกตข้างบนเนี่ยมีทั้งหมด3ปางเลยนะครับปางเดียวกันแต่ว่ามี3รูปแบบคือเป็น คอสตูมที่เป็นฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูฝนนะครับซึ่งก็เรียกว่าขึ้นมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการขึ้นมาขอพรสิ่งที่สูงที่สุดก็คือพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็นอกเหนือจากการที่มากราบขอพรแล้วเนี่ยถ้าเราหันหลังกลับไปดูเนี่ยวิวข้างหลังคือแบบ สวยมากอ่ะไม่น่าเชื่อว่านี่คือ วิวในเมืองไทยมันสวยขนาดนี้แล้วก็รวมถึงอากาศตอนที่เรามาเนี่ยคืออากาศกำลังดีด้วยนะครับแล้วก็มีความแน่นอนแหละแดดอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันแบบมันแรงมากแต่ว่าด้วยลมต่างๆด้วยอุณหภูมิภาพรวมเนี่ยมันทำให้เดินสบายมากๆแล้วก็นอกเหนือจากการขึ้นมาขอพรเราก็ได้เห็นวิวที่มันสวยมากนะครับยังไงก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนนะมาขอพรแล้วก็เดี๋ยวหันหลังกลับไปดูเพื่อไปดูวิวสวยๆกันครับ อย่างที่บอกนะขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนี่ยนอกเหนือจากความเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ยหันหลังกลับมาแล้วก็จะได้เห็นภาพทางวิชวลที่สวยงามมากด้วยความที่ตัววัดเองเนี่ยอยู่ติดกับเขาลพบุรีก็มีความรู้จักกันในเชิงของความเป็นเขาอยู่แล้วแต่พออยู่ติดกับเขาเนี่ยอยู่ในจุดสูงอะมองลงไปแล้วก็จะเห็นเป็นที่ราบเนาะเพราะที่ราบต่างๆมันก็จะมีความแบบ สุดลูกหูลูกตามากอะสวยมากเหมือนเรามองเห็นไปแล้วเราเจอแบบเขาเรียกนะภาษาไทยเรียกว่าอะไรสกายไลน์เนี่ยเส้นขอบฟ้าใช่ไหมที่มันแบบมันชัดมันตัดกันแบบสวยมากๆแล้วนอกจากข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นด้านหลังของหลวงพ่อใหญ่ด้วยนะครับเราก็ยิ่งเห็นความอลังการความยิ่งใหญ่ว่ามีความ ใหญ่โตขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปดูด้านล่างใกล้ๆกันดีกว่าว่าหลวงพ่อใหญ่จะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนเวลาเข้าไปดูใกล้ๆไปครับปุ๊บ และด้านหลังนะครับก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์คือหลวงพ่อใหญ่ของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะรู้จักวัดนี้มาก่อนต้องการที่จะมาวัดนี้โดยเฉพาะหรือว่าขับผ่านไปผ่านมาแล้วแวะวัดนี้เนี่ยจะเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ดึงดูดคุณมาแน่นอนเพราะนี่คือหลวงพ่อใหญ่ที่องค์ใหญ่มากๆเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาคือปางที่แสดงธรรมครั้งแรกหลังจากที่บรรลุนะครับแล้วก็เป็นการแสดงธรรมครั้งแรกกับเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วก็ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วย องค์นี้เนี่ยมีที่มาที่ไปนิดหนึ่งตรงที่ว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านไปอินเดียบ่อยแล้วก็ไปที่4สถานที่สำคัญเกี่ยวกับพุทธศาสนาคือเกิด ตรัสรู้แสดงปฐมศาสนาและปรินิพพานโดยทั้ง4ที่เนี่ยมีสถานที่1สถานที่ที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านทำให้ท่าน ได้ทำการฝันเห็นเกี่ยวกับเรื่องของนิมิตบางอย่างทำให้ท่านตั้งจิตที่จะสร้างพระพุทธรูปปางพระปฐมเทศนาองค์นี้ขึ้นมาซึ่งขนาดของท่านเนี่ยใหญ่มากๆเรียกได้ว่าเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือสูงประมาณ50กว่าเมตรอะ สูงมากใหญ่มากแล้วก็สีขาวด้วยยิ่งทำให้ดูองค์ท่านเนี่ยดูมีความยิ่งใหญ่อลังการมากโดยใช้เวลาการสร้างแค่5 ปีเท่านั้นถือว่าสั้นมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงงบประมาณในการสร้างเนี่ยประมาณสัก18 ล้านโดยในระหว่างที่ท่านตั้งจิตเนี่ยแล้วก็ทำการสร้างเนี่ยก็มี เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่นับถือพุทธศาสนาชาวมาเลเซียเนี่ยมาร่วมทำการบริจาคแล้วก็ร่วมทำการสร้างเนี่ย10 กว่าล้าน โหดมากนะคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความแบบความ เคารพความเชื่อความนับถือในพุทธศาสนาที่แบบแรงกล้ามากๆและจะเชื่อว่าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย จะอยากให้ทุกคนได้มาแวะวัดนี้เพราะ1มีความสวยงาม2มีความอลังการ3คือได้รับการดูแลพื้นที่ที่ดีมากๆทีมงานของวัดเนี่ยดูแลพื้นที่ได้แบบสะอาดสวยงามแล้วก็มีการประกาศเสียงตามสายต่างๆว่าจุดนี้คืออะไรจุดนี้คืออะไรจุดนี้คืออะไรมีจุดอะไรที่น่าสนใจบ้างของวัดนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆแล้วรวมถึงมีเสาอโศการามซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เป็นตัวบ่งบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับวัดอโศการามที่สมุทรปราการอย่างใกล้ชิดมากๆเดี๋ยวเราไปขอพรกันครับ และนี่คือวัดถ้ำเขาปรางนะครับ ซึ่งหนึ่งเป็นจะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่จะมาแล้วประทับใจมาก ดูจากในภาพแล้วเนี่ยก็มีความแบบอลังการประมาณหนึ่ง แต่พอมาถึงสถานที่จริงแล้วดูมีความแบบ เรารู้สึกซาบซึ้งถึงกำลังศรัทธาแรงศรัทธาที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็แบบคนเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือคนต่างชาติเองเนี่ยคนชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปที่ภูทับเบิกเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะทำการแวะพื้นที่ตรงนี้ที่วัดถ้ำเขาปราง เพื่อที่จะมาสักการะมาดูความยิ่งใหญ่ มาดูวัฒนธรรม มาดูศิลปะต่างๆ แล้วก็จะมองว่าเป็นความสวยงามมากๆรวมถึงที่วัดเองเนี่ยก็มีการจัดปฏิบัติธรรมด้วยนะครับก็ยังไงก็สามารถดูรายละเอียดได้ตามที่เราจะขึ้นไว้ให้นะครับติดต่อทางวัดเองได้โดยตรงเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะจากไปเนี่ยมีอีกหนึ่งไฮไลท์เล็ก ๆ ที่แจ็คจะพูดถึงก็คือหลวงพ่อดำซึ่งหลวงพ่อดำองค์นี้เนี่ยที่มาก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เหมือนกันเพราะว่าตัวหลวงพ่อเองเนี่ยในช่วงที่ท่านป่วยเนี่ยท่านป่วยท่านก็ทำการอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าท่านหายเนี่ยท่านก็จะทำการสร้างองค์พระดำองค์นี้เนี่ยซึ่งท่านป่วยมาเป็นหลักปีหลักเดือนเนี่ยอยู่ดีก็ทำการรักษาแล้วก็หายวันหายคืนอันนี้คือความเชื่อเนาะท่านก็เลยทำการสร้างองค์พระองค์ดำองค์นี้ แล้วก็เป็นที่มาที่คนชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงคนที่ไปไปมาๆเนี่ยก็ได้มากราบสักการะบูชาเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางมาเส้นลพบุรีนะแจ็คแนะนำให้มาที่วัดถ้ำเขาปรางหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่กรุงเทพอยู่พื้นที่ต่างๆเนี่ยขับรถมาที่ลพบุรีก็ใช้เวลาแค่ประมาณสัก2ชั่วโมง ซึ่งถือว่าใกล้มากๆ แล้วก็ทางก็ดีมากๆด้วยอย่าลืมก็ มาที่วัดถ้ำเขาปรางกันนะครับอย่าลืมติดตามช่วยด้วยออนทัวร์ช่วยด้วยมูทอล์กและแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอนะครับทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้แจ็ค blackjack ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA
แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง ถ้าคุณชอบคลิปชอบเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่แจ็คทำอย่าลืมติดตามแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอไว้ทุกๆช่องทางเลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามคอนเทนต์ของแจ็คไว้นะครับยังไงเราจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจติดตามออกมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ติดตามนะครับ